ผลการทำครั้งนี้ ของลูก และเหล่าทีมงาน ที่มีความตั้งใจดี อยากเป็นคนดี อยากมีสัมมาอาชีพที่ดี อยากมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่น ตามความสามารถของตนเอง ขอโปรด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกรูป ทุกองค์ที่อยู่ตรงนี้ บันดาลให้เหล่าคณะ ที่อยากคิดดีทำดีประกอบดี สมผลประโยชน์ด้วยเถิด
รวยรวยรวย
เดี๋ยวเราไปไหว้เราไปไหว้ไหว้ไหว้ปู่ด้วย
กิน รวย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  กินให้อ้วนรวยรวยรวย ขอให้ได้ค่าคอมเยอะๆ
อนุมัติจะไม่อนุมัติเลยครับ ขอไปแล้วครับ ผมนี่แหละจะร้อนเครื่องมันร้อน ร้อนสองรอบแล้วพี่
ลูกหลานข่อยทำไมถ้าเป็นย่านแดดบ่ได้บาดจะประกอบไทยเหรอเนาะเห็นแดดบ่ได้ ให้ซุกเป็นไข่ลูกเคยไปบัดนี้เด้อ
จัดตาม ฮวงจุ้ย ตามวันเดือนปีเกิด ให้เรารู้จัก สิบสองมิถุนายนสี่เก้า อันนี้คือไปตาม ใส่ผงแล้ว จะหอมอยู่ตลอดเวลา ค้าขายต้องมีกำไร ทุกทุกครั้งเราจะบอกว่าค้าขายต้องมีความเสี่ยง คราวนี้เราต้องมีกำไร
น่าจะเป็น
กำลังกำลังจะทำอยู่
เข้าใจดีทุกคนนะคะ
อันนี้อีกสองอันนี้จะเป็น ของลุงพล
ขอลงไลฟ์ก่อน
ของลุงจะสีเข้มครับ เอาความขลังแล้ว
อ๋อเสียงไม่เอาแล้ว มาเอาเอาความขลัง
ขลัง
ความเสีย
ขลังนะครับขลังไม่ใช่ขลังไม่ใช่ขอไม่กัดงอนะครับ
กินกินนี่จะเป็นเขาเรียกว่าธูป
มันกินกำยาน
ไม่ไม่ค่ะมันจะเป็นธูปเรียกทรัพย์ จะหอมอยู่งั้นตลอด นะถ้าพอจะหมดกินเอาเข้ากล่องใหม่หอมใหม่อีก อันนี้
มาดูกันนะคะวันนี้พระอาจารย์พล มีอะไรให้
มันจะลงไลฟ์กันนะ
นะคะ
ป้าเนาะ อันนี้อันนี้ของลุง ของลุงนี่ ลุงกว่าจะงานโน้นงานนี้ลุงจะเอาให้เต็มสองข้าง ฝั่งนึงยังไม่
ตามงานใช่ไหมเจ้าคะตามงานที่เข้า
อันนี้เป็นของป้าแตน หอมดูลุง หอมเมื่อไหร่ซับมาเมื่อนั้น
ก็คงอีกไม่ไม่อีกไม่น่าจะเกินสิบวันเนาะเงินแสนที่สี่ก็น่าจะมานะครับ
แน่นอน
อาจารย์คน
โปรเซฟลุงพลนะคะช่วยกันกระหน่ำเลยค่ะอีกไม่เกินสิบวันค่ะมาแน่นอน
ของเราถ้าไม่ใช่วัดเราก็คงจะน่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายมาที่พีช
ให้ลูกศิษย์เลยครับให้ลูกศิษย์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 ได้อยู่อาจารย์
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางกกอกรวยกันก่อน
ครับขอบคุณมากครับ
กกอกนี่จะรวยอยู่เร็วๆนี้ เฮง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  เดี๋ยว พระอาจารย์จะให้ลุงพา พาขึ้นไปขอพร นะเพราะลุงก็เปรียบเสมือนมาบ่อยแล้ว นะลุงรู้แล้วที่ไหน และที่เหลือพระอาจารย์ก็จะไปเอามาให้ยูทูบเบอร์เราที่ใครยังไม่เคยได้
อันนี้ครับอาจารย์ อันอันหอมนี่ยังไม่ได้ครับอันหอมยังไม่ได้
ไม่เคยได้มันต้องมันต้องใช้วันเดือนปีเกิดทำ
อ๋อเกิดวันที่หนึ่งมกรา
มันต้องมันต้องร้อยมันต้องปลุกเสกมันต้องอธิษฐานจิต
มีป้า
เลยป่ะ
ของพี่อ๋อนี่พระชัยแก้วที่
มีกล้องเจ้าพุ่นคุณกล้องเขาอยู่พุ่น เขาจิตตำแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ล็อก
ว่ายังไม่ครบห้า
ครับยังไม่ครบห้าที่สองครับ
รู้ถ่ายภาพนิ่งสามท่านนี้นะสามท่านอ่ะห้าท่านนี้ก็ได้
ช่อง ช่องพารวย
พาพารวยไปอยู่ไหนนู่น
ลงไปไหนแล้วช่องหาย ช่องไปแล้ว
ขอบคุณ เอฟ ซี Tukta production channel นะคะ
แอดมิน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ